بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังวิทยุเสียงอิสลาม เข้าสู่รายการวจนะแห่งความเที่ยงธรรม เป็นรายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากหนังสือมะอาลิมุสซุนนะห์อันนะบะวียะห์ ที่เขียนโดยเชคอะห์มัดซอและห์อัชชามีรอฮิมะฮุลลอฮ์ และหะดีษที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เป็นเรื่องของ การถือศีลอดที่เป็นฟัรดูและคุณงามความดีของมัน รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่าการงานทุกอย่างของลูกหลานอาดัมนั้น ล้วนเป็นของตัวเขาเอง ยกเว้นการถือศีลอด เพราะมันเป็นของฉัน และฉันจะเป็นผู้ตอบแทนมันด้วยกับตัวของฉันเอง และการถือศีลอดนั้นเปรียบเสมือนเกราะป้องกัน ดังนั้น เมื่อการถือศีลอด ได้มาถึงคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่าน เขาคนนั้น จงอย่าได้พูดจาหยาบคายหรือส่งเสียงดัง และหากมีผู้ใดก็ตาม ที่มาด่าว่าหรือทะเลาะกับเขา ก็จงกล่าวกับบุคคลเหล่านั้นว่า แท้จริงฉันเป็นผู้ถือศีลอด ขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของมุฮัมมัดอยู่ในมือของพระองค์ แท้จริงกลิ่นปากของผู้ที่ถือศีลอดนั้น เป็นที่หอมหวานณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยิ่งกว่ากลิ่นหอมของชะมดเชียง ซึ่งเป็นสารความหอมชนิดหนึ่ง ที่ส่วนใหญ่มักถูกนำไปใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำหอม และสำหรับผู้ที่ถือศีลอดนั้น เขาจะพบเจอกับความสุขที่แท้จริงถึง2ครั้งด้วยกัน คือ ความสุขเมื่อเขานั้นได้ละศีลอด และความสุขเมื่อเขานั้นได้พบกับพระเจ้าของเขา บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม จากความหมายของหะดีษบทนี้ ได้บ่งชี้ให้เห็นถึงการถือศีลอดว่า เป็นอิบาดะห์ที่มีคุณค่ามากที่สุด และเป็นอิบาดะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนด้วยกับตัวของพระองค์เองโดยเฉพาะ ต่างจากการทำอิบาดะห์อื่นๆ ที่ผู้คนนั้นสามารถมองเห็น และรับรู้ได้ผ่านอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงผลบุญของมัน เช่น การละหมาด การจ่ายซะกาต การซอดะกอฮ์เป็นต้น แต่พอมาพูดถึงเรื่องของการถือศีลอด อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับทรงตรัสว่า มันเป็นของฉัน และฉันจะเป็นผู้ตอบแทนมันด้วยกับตัวของฉันเอง ซึ่งหมายความว่า รางวัลของการถือศีลอดนั้น ไม่ได้มีจำกัดอย่างชัดเจน ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ ความตั้งใจ ความบริสุทธิ์ใจของแต่ละคน ว่าผู้ที่ถือศีลอดแต่ละคนนั้น จะสามารถทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงพอพระทัยมากแค่ไหน กับการถือศีลอดของเขา และในหะดีษบทนี้ ก็ยังได้บอกถึงคุณงามความดีของการถือศีลอดต่อไปอีกว่า การถือศีลอดนั้นเปรียบเสมือนเกราะป้องกัน หมายถึง มันเป็นเกราะป้องกันตัวเรา จากการกระทำที่ผิดบาป และการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะการถือศีลอดนั้นยังช่วยให้ผู้ศรัทธาสามารถควบคุมอารมณ์และตัณหาของตัวเองได้ และประการต่อมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเราไว้ เกี่ยวกับการถือศีลอดคือ จงอย่าได้พูดจาหยาบคายหรือส่งเสียงดัง เป็นการแสดงให้เห็นว่าการถือศีลอดนั้น ไม่ใช่แค่การงดเว้นจากอาหารและเครื่องดื่มเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการต้องงดเว้นจากคำพูดที่ไม่ดี และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอีกด้วย และคุณงามความดีอีกหนึ่งประการ ที่เราจะได้รับจากการถือศีลอดของเรานั้นคือ แท้จริงกลิ่นปากของผู้ที่ถือศีลอดนั้นเป็นที่หอมหวานณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งกว่ากลิ่นหอมของชะมดเชียง หมายความว่า ถึงแม้กลิ่นปากของผู้ถือศีลอดนั้น อาจไม่พึงประสงค์ในสายตาของมนุษย์ แต่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น กลับเป็นสัญลักษณ์ของการทำอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์และเป็นที่รักของพระองค์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังได้บอกทิ้งท้ายหะดีษบทนี้ไว้ว่า สำหรับผู้ที่ถือศีลอดนั้น เขาจะพบเจอกับความสุขที่แท้จริงถึง2ครั้งด้วยกันได้แก่ ความสุขเมื่อถึงเวลาละศีลอด เพราะเป็นเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุญาตให้กินดื่มได้ตามปกติ และยังแสดงถึงการบรรลุเป้าหมายของการถือศีลอดในวันนั้นอีกด้วย 2. ความสุขเมื่อได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งหมายถึงความสุขจากการที่บรรดาผู้ที่ถือศีลอดนั้น จะได้รับผลตอบแทนอันยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และได้มีรายงานจากท่านซะฮ์บินซะ รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงในสวนสวรรค์นั้นจะมีประตูอยู่บานหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่าอัรรอยาน ซึ่งเป็นประตูที่จะเปิดให้เฉพาะผู้ที่ถือศีลอดเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์เข้าไปในนั้นได้ และไม่มีผู้ใดอื่นนอกจากพวกเขา ที่จะสามารถเข้าไปได้ และเมื่อบรรดาผู้ถือศีลอดได้เข้าไปแล้ว ประตูบานนั้นก็จะถูกปิด และมันจะไม่เปิดให้ใครได้เข้าไปอีกเลย บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม จากหะดีษบทนี้เป็นการเน้นย้ำให้เราในฐานะผู้ศรัทธาได้ทราบว่า อัตรอยานนั้นเป็นประตูพิเศษ ในสวรรค์ที่สงวนสิทธิ์ไว้ให้สำหรับบรรดาผู้ถือศีลอดเท่านั้น ถือเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่ณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่บรรดาผู้ที่ถือศีลอดทั้งหลาย และยังเป็นสัญลักษณ์ของการตอบแทนจากพระองค์ และการให้เกียรติแก่บรรดาผู้ที่ถือศีลอดอีกด้วย เพราะชื่ออัรรอยาน นั้นมาจากคำว่าอัรรียุ หมายถึงความอิ่มจากการดื่มน้ำ สื่อถึงการดับกระหายตลอดกาลในสวนสวรรค์ ซึ่งตรงข้ามกับความกระหาย ที่ผู้ถือศีลอดนั้นต้องอดทนในโลกดุนยานี้ และได้มีรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่เขาถือศีลอดในเดือนรอมฎอนด้วยความศรัทธาและหวังผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะทรงอภัยโทษให้แก่เขา ในความผิดบาปก่อนหน้าที่ได้ล่วงเลยมาแล้ว บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม จากบทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากหะดีษในวันนี้คือ การถือศีลอดนั้นถือเป็นอิบาดะห์ที่พิเศษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบแทนคุณงามความดีต่างๆด้วยกับตัวของพระองค์เอง และการถือศีลอดนั้นเปรียบเสมือนเกราะป้องกันตัวเราให้ห่างไกลจากการกระทำที่ผิดบาป และการถือศีลอดนั้น ก็ยังเป็นเกราะที่จะป้องกันตัวเราให้ห่างไกลจากไฟนรกอีกด้วย และเดือนรอมฎอนนั้นก็ยังเป็นเหมือนโอกาสทองอันยิ่งใหญ่สำหรับการทำอิบาดะห์ต่างๆมากมาย และการขออภัยโทษให้มากๆในความผิดบาปของเราที่ผ่านมา และแน่นอนสำหรับบรรดาผู้ที่ถือศีลอดด้วยความศรัทธา และหวังผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว เขาคนนั้น ก็จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงด้วยเช่นกัน ร็อบบิซิดนาอิลมันวะรุซุกนาฟะฮมันอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์